สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ปาดเฮ้ย ปัตตมาพี่น้องเอ้ยฮักก็สิได้ฮักก็สิได้จับกล้องมาถ่ายเอากันพี่น้อง
บ่ว่างวะ
<laughs> เพิ่นบ่ว่างบ่ได้อยู่
ฝนตกพี่น้อง ฝนตกทั้งวันทั้งคืนแต่ว่ามื้ออื่นก็มา
อืม
เอาลงค่ะ
ก็มาฮอดจักโมงซะ มาเว้นนี่นะ
สองโมง
อืม สิยำมาหุงตำพี่น้องเอ้ย
น้ำมาหงตำ เนาะ อะไร
มื้อเป็นมื้อ มื้อปลงศพพี่น้อง สิให้เบิ่งแขกในงานเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเล่นฝนตกพี่น้องเอ้ยก็คนก็หลายเติบอยู่พี่น้อง
ง่าย
จน
เอามาหุงมาให้เนี่ย
อืมเอาต้นซอกกาบแล้วนะฮะ
คนร้าย
แล้วงานแจกพวกลงมาเนี่ย อืม มีแต่พี่อยู่ถา จบงานทางงานแจกคนละพี่น้องเจอกับเราจังสิได้ลงนี่เฮ้อเฮ้อ จ้า
เจ้าตัวไหน
อืมมีตับนำ เอาไปดาด ดาดเด้มนะ ใครยังจะขึ้นด้วย
เออได้โลด ก็ไปไม่ได้หน้ากล่องทีละลาย
เอ้ยบละลายดอก
มันไวไปแล้วเนาะ
เออตัวมันมันจะ
หน้ากล่องทีละลายเลยละลาย
ไปเบิ่งดาดซีนก่อนพี่น้อง ฝนกระตกตกแท้ตกว่าตกจนบอกขยะพี่น้องเอ้ย ตายแหละ
นั่งล่างนั่งล่าง
อ้าวเขาจะเห็นยังอันนี้อุ้ยข้างตะเฮงเลยได
แกงน้ำไม่บอก
เออ
อุ้ยตักมากิน
ฟงเถอะสุก
ปงเลยซุกน้ำกับสีห้าวละ
ข้างตั้งโดนตั้งนานเลยได ไม่ใช่จะหัวกระเทียมกระถูคน
เดี๋ยวจะไปกระเทียมมาให้ปรุงเด้อ
เออปรุงก็ได้เอามา
อ้ามบ่
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนฉันจะเป็นคนทำเอง แล้วไปหัวจะไข่มาให้หน่อย
นี่ทำหมอ
เห็นกินกินข้าวกับพี่น้องรอบดึก
อืม แล้วคืออ้วน
เขาเช้าว่าสิอดข้าวเอาหัวหนึ่งจะยังมาชวนเขากินอยู่ ตายแล้วจ้า เห็ดก่อนเด้อพี่น้องจ้าอืมดาดฉีนรอบดึกพี่น้อง สองทุ่มกว่าแล้ว
อ๋อ กินอะไร
จุ่ม
ที่ทำเงิน ฮะ
อีจอยชอบหุงซัมซุงเนี่ยก็
โนดโนดเท่าไหร่
เอส เอส
เอ็ดบอก
อืม เอส
งาม
เอสสี่พี่
อืม นี่แต่นักธุรกิจเด้อเขาใส่อันนี้นะมันแบตมันทน
อืม เออแบตมันทนพี่
ซื้อมาใช้หู ซื้อมาใส่หู
มันเกินคาราเบลโพด
อืม แซ่บเด้อแกงน้ำใหม่นะตั้งไปกินเด้อ
มันเป็นพี่หิ้วข่าวบ่
แม่นาง จ้า หิวเปล่า หิวโต๊ะนะ นี่แม่นางจะไป แม่ไม่มีจุ๊ จะบอกพี่เลย กินข้าหมอนี่แม่ได้ป่ะ
กินรถพี่
ก็เป็นยังเราได้ลูกไปที่ค่ะ
อืม ผ่าเอาได้
โอ้ยบอกว่าพาไปได้ได้สิ
อืมเอาทำได้เอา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 ซุกเลยบ่หรือบ่สำลาพาเพิ่น
เธอจะว่า
เอาซุกหันเลย
เอาทุกรถ โดย มีจานด้วยนะ จานจาน
แบบเนี้ยกองกองพี่น้อง
แต่แกงน้ำมันแล้วมันถือ ไปแกงน้ำมันนี่แซ่บ อร่อยจักไปกินเลย
อืม
เมื่อคืนนี้แม่น่ะบอกบอก
พี่น้องก็ตัดภาพมามันจนเหลือมาบ นี่นะ
อืม
ยังมาบ่ทันเรียง
อืม กันมาเรียกสวัสดีพี่น้อง หิวข้าวแห้ง
พี่เขาก็คนสวยพี่น้อง
คงไม่นี่ก่อนเนาะ แซ่บแห้งซุยเป็นคนเห็ดอร่อยแห้ง ถ้ากันกินแล้วความอ้วนเนี่ย กินข้าวตอนจะทุ่มสามทุ่ม มื้อนี้กินก่อนมื้ออื่นจังโลด
เดฟซีก็สิบ่เคยเห็นเนาะว่าเอื้อยเราอยู่ทางใด น้อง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 สาวน้องสาวเจ้าของห้านใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านพี่น้อง
คอยเห็นคนเห็นข้อพีดว่ะมันจะได้ทำเก็บโต
<laughs> เก็บตัว
มันจะได้ทำ
ของกินเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องมีตำมะคุง
แกงทำไม
แกงหน่อไม้และกระดาษพี่น้อง มือตำกับอีหนูจ่อยบ่
โจ้
ไปเบิ่งมันก่อนเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ตำแล้วแหละ ป้าดถุยเหนามึง สาวจ่อยเป็นมือตำพี่น้องบอกว่างานใดนางก็ได้ตำ ก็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  บ่มีแนกกระถินใส่บ่เฮ้ย อืม ตำย่อแขกพี่น้อง ตำย่อแขกในงานพี่น้อง แขกคนในงานก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่แต่เฮือนเฮือนเรากว้างพี่น้องคันเฮือนคันเฮือนจ่อน่ะป๊าดโธ่ บ่มีฮอดบ่อนสินั่งที่อยู่อันนี้ใครแน่แต่ว่าเฮือนกว้าง
เนาะ คนนี้คือเพื่อนแฮง
ทางในกันกว้างขวางหั้นนะ หากคะแนนขึ้นไปกับปวกรับทราบคือว่าอะไรทั้งเทิง
ไปไปเอามัน มาเลยบ่
มาแล้ว มาแล้วบ่ ฮะ
มามาเลยร้อย
มามื้อนี้ มา มาเอาอยู่ไสน่ะ อยู่นู่นพาย เอื้อยมึงก็มานำแล้วบ่ อืม ใครดอกสนะ
เขาไปเดี่ยวบ่ถามเขาแล้ว
มันมากับไผแน่ สองคนบ่
วันนี้มีสามมีสี่มานำบ่
บ่ลุยบ่ได้มีสามมีสี่มานำบ่
เขาว่าเขาไปใส่ลุย เขาว่าเขาไปใส่
ล่าสุดหลานสาวตาพายกลับขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องหลังจากที่พ่อใหญ่พายให้น้ำวอนวอน
<laughs>
ตอนนี้กลับขึ้นมาสู่อ้อมกอดของพ่อใหญ่พายแล้วจ้ากลับมาตอนหกโมงแลง
ไม่พายไปเอา
พ่อใหญ่พายไปเอาพี่น้อง ส่วนอยู่ไซบ่ ส่วนอยู่ไซต้องรอมืออื่นเด้อพี่น้อง สิได้ไปถามพ่อใหญ่พายให้พัง จากกระบอกทรงสีเขียวใหม่ฮะเนาะ
เปลี่ยนเอาไป
อืม
ราคากันเทียบกันมันบ่จัก
ทรงสีเขียวมันอร่อยเลยเฮ้ย
มึงมาเข้าไปวัน
เทสโตน่ะ
นี่เนี่ยบริกินลายนะ
ฮะ
นี่เนี่ยบริกินลาย
กิน อันนี้กินหน่อยก็อ้วน
ก็จะมาเขาท้องมึงไง
<laughs> ขอบคุณจ้า
เจ็ดสิบบาท นี่ยื่นบ่
เออแล้วซื้อแจกป่ะฮะ อืม
แล้วคือแจก
อืม
กัน
งานนี้มี
กระทบแตก
เจ้าบ้าอุ้ยขอบคุณจ้าเจเราแจกพี่น้อง
แจกมากค่ะบอกพ่อ ครับ
แจกหลายๆ ไม่มีไฟถึกแล้วบ่เลขมื้อนี้นะ
คนอื่นน่าซื้อไหม
เพิ่นยังซื้อใหม่เด้อเริ่มต้น
ถึงเลขบ่เลยจากไหน
ไม่ถือไม่ถือ
<laughs> ตั้งชื่อแจกเข้าไป แจกเด็กน้อย กินได้ไหมเขานะ บ่อยากเต็ม
บ่อยาก
อืม
กินมาให้ของหนู
มันเป็นบ่อยากได้กินอิ่มแล้ว คนกินได้เดียวของอ้วน โอ้แซ่บแซ่บเนาะหลาย
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แต่ว่ากินของเว้นบางครั้งกินอยู่ ดูมึง
โอ้ยหนวด เอาพี่น้อง
อืม
อืม
เขาคุยกันกูอยากเบิ่งนะ
กำกำลับจะไว้ได้
ย่า
ทางนี้ก็เศร้าจอยเจเราพี่น้อง คนก็โอ้ยเราบ่ได้ขาดเม็ดขาดห้อยพี่น้องเอ้ยตกอยู่สาสะอยู่
นี่มันสองอาทิตย์แล้วบ่เนาะ
หามกี่ข่าวเวีย กี่ข่าวนี่ลูก เอามาเอื้อยนะฮัมขวดหนึ่งเวีย เอามาเอื้อยในน้ำนะขวดหนึ่ง เอาพี่น้องเลย สำนีเลยเลยจ้ะพี่น้อง